สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจ เชฟทีปชาแนลครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะมีเรื่องราวตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ปฏิทินหลวงพ่อรวย ที่ให้ตรงให้แม่นนะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็ยังมีปฏิทินจีนอีกสองสำนักนะครับที่เข้าตรงในงวดที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอแอดมินขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับก็มาเริ่มกันที่ปฏิทินจีนชุดนี้กันนะครับงวดที่ผ่านมาเพื่อนๆได้หลายท่านก็น่าจะได้รับชมแล้วก็ได้โชคนะครับจากปฏิทินจีนชุดนี้กันนะครับสำหรับ หก สอง สี่ สี่ สอง หก นะครับ อย่างไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นสามตัวโต๊ดนะครับงวดที่แล้วนะครับ สิบหกพฤษภาคมนะครับก็ แนวทางตัวเลขนะครับในส่วนตัวของแอดมินนะครับมองแว็บแรกก็เป็นแปด สาม สี่นะครับ แปด สาม สี่นะครับ คือตัวล่างนี้หลายท่านอาจจะมองว่าเป็นเลขเจ็ดกับหัวอยู่นะครับแต่โดย มุมมองส่วนตัวของแอดมินมันคล้ายๆกับเลขสี่อยู่นะครับตรงนั้นนะ นะครับ คล้ายว่าจะเป็นเลขสี่แต่แคงข้างอยู่นะครับ ฉะนั้นแล้วก็แล้วแต่มุมมองของเพื่อนๆนะครับ แปด สาม สี่ไหมหรือแปด สาม เจ็ดนะครับก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าลองจัดชุดนะครับก็แปด สาม สี่ แปด สาม เจ็ดนะครับ สาม แปด สาม เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ สาม แปด เจ็ด แปด สี่ แปด สามนะครับอันนี้คือ ตัดชุดแล้วนะครับตัดชุดแล้วนะครับหรือเพื่อนๆจะนะครับชอบชุดไหนอย่างไรลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่า น่าจะชัดเจนอยู่นะครับสำหรับปฏิทินจีนชุดนี้นะครับดู ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ มาต่อกันที่แนวทางตัวเลขนะครับ ปฏิทินคำชะโนดนะครับ งวดที่แล้วตัวเด่นเข้านะครับสี่กับสองมาสองตัว นะครับบนเลยนะครับ ก็มาลองดูนะครับสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ยังให้สี่กับสองอยู่นะครับเป็นตัวเด่นนะครับ แล้วก็จัดชุดมาที่ สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ แปด สอง แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ ก็ต้องจับตาดูนะครับ สี่ เจ็ด สี่ แปด สอง เจ็ดนะครับ ตัวเลขก็จะไปพ้องจองกับตัวเลขจีนเมื่อสักครู่ด้วยนะครับปฏิทินจีนเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ เอาละครับก็จะมาดูปฏิทินหลวงพ่อรวยกันนะครับ ปฏิทินจีนเออไม่ใช่ปฏิทินจีน ปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับถือว่าปีหกห้านี่เข้าบ่อยมากๆนะครับเข้า ให้โชคติดติดกันมาหลายงวดแล้วนะครับ โดยเฉพาะสองงวดหลังสุดนะครับตัวเลขเข้าตรงงวดเลยนะครับไม่ออกข้ามงวดนะครับ เข้าตรงงวดมาสองงวดติดนะครับ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับอย่างไม่ได้เลยคือสี่สองสองสี่นะครับ แต่ว่า แอดมินก็ได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับว่าระวังเลขเก้าจะเป็นเลขหกนะครับเพราะว่า มีเก้าสี่สองแอดมินก็บอกว่าระวังจะเป็นหกสี่สองนะครับก็ถือว่ามาตรงนะครับมาตรงตามที่ได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับ เอาละครับก็จะไปดูกันในงวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันนะครับ ก็ตรงกับวันหยุดชดเชยวันวิสาขบูชานะครับ สำหรับ นะครับตัวเลขงวดของวันที่ สิบหกนะครับ งวดนี้ตัวเลขค่อนข้างชัดเจนนะครับ ค่อนข้างชัดเจนอีกเหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีอยู่นิดนึงนะครับที่ อาจจะ เป็นตัวเลขที่นะครับ หกเก้าเจ็ดสามนะครับ อันนี้คือน่าจะมองได้ตรงๆนะครับแต่ว่าอาจจะมีอีกจุดหนึ่งเนี่ยตรงนี้นะครับอาจจะเป็นเลขแปดหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับชัดนะครับไม่ถึงกับชัด ฉะนั้นแล้วก็ ถ้าไม่ชอบก็ตัดออกไปได้นะครับสำหรับเลขแปดตรงนี้นะครับเพราะว่า มันไม่ชัดนะครับก็หกเก้าเจ็ดสามน่าจะชัดเจนนะครับ ฉะนั้นแล้วชุดที่แอดมินจัดให้นะครับก็คือหกเก้าสาม หกเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดสาม หกเจ็ดสามนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบแปดก็เป็นแปดเก้าเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ดนะครับลองดูแล้วกันนะครับ แปดหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดสามนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ชุดสองตัวก็นะครับน่าจะตัดเล่นตามชุดได้เลยนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าหลังจากที่เข้าตรงงวดมาสองงวดนะครับ งวดนี้ปฏิทินหลวงพ่อรวยอาจจะออกข้ามงวด อาจจะกลับมาออกข้ามงวดอีกนะครับฉะนั้นแล้วแอดมินก็ไม่ ไม่นิ่งนอนใจนะครับเอา ข้ามงวดมาให้ดูเลยนะครับเพราะว่า เพื่อจะเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ ลางสังหรณ์นะครับอาจจะมองว่างวดนี้อาจจะมาออกข้ามงวดนะครับ แปดเก้าสี่สอง แปดหกสี่สองนะครับคือ ตัวเลขที่ เป็นข้ามงวดของปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับในงวดของวันที่หนึ่งเดือนหก ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ หรือว่าหนึ่งมิถุนายนนะครับ ก็ลองดูนะครับถ้าชอบออกชุดออกข้ามงวดก็ตามชุดออกข้ามงวดนะครับ หรือจะออกตรงงวดก็ลองดูนะครับ มาต่อกันที่เสือตกถังพลังเงินดีนะครับงวดนี้ให้เด่นหนึ่งกับห้ามานะครับ ให้เด่นหนึ่งกับห้ามา งวดที่แล้วชุดสามตัวนี่ เกือบจะได้เกือบจะได้ สามตัวแตกเหมือนกันนะครับ มาดูกันนะครับว่างวดนี้ให้อะไรมานะครับ ห้าหนึ่งสี่ แปดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งหก เก้าหนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ หกห้าเก้า สามห้าหก สองห้าสี่ สองห้าแปด สามเจ็ดเก้า นะครับ อันนี้คือชุดสามตัวนะครับที่ทางเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ ให้ตัวเลขมานะครับ ก็มีสวยสวยๆหลายชุดอยู่นะครับ สวยๆหลายชุดอยู่นะครับ หกห้าเก้า สามห้าหก นะครับ สองห้าแปด นี่ก็ตรงกับปฏิทินหลวงปู่สวงด้วยนะครับ ชุดสองตัวนะครับ หนึ่งห้าห้าเก้า หนึ่งสี่ห้าหก หนึ่งหกห้าสี่ หนึ่งเจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าเจ็ดเก้า นะครับ ก็มีน่าจะได้ลุ้นอยู่นะงวดนี้ หนึ่งห้า ห้าเก้า ห้าหก นะครับ เจ็ดห้าเจ็ดเก้า อย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งเจ็ด นี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เลขพระองค์ทีนะ นะครับ อายุพระองค์ทีก็ยังมีโอกาสมาออกได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับแอดมินจะมาปิดท้ายที่ปฏิทิปฏิทินจีนอีกสำนักหนึ่งนะครับงวดที่แล้วนี่ก็หกสี่สอง เก้าสี่สองแล้วครับ ก็ถือว่ามาตรงนะครับ มาตรง มาดูกันงวดนี้นะครับ งวดนี้มองอะไรดีครับ มองเป็นอะไรดีนะครับแอดมินมองได้สามลักษณะนะครับ สี่หกสาม สี่แปดสาม แล้วก็สี่หกเก้า นะครับ นี่คือตามมุมมองของแอดมินนะครับ เพื่อนๆเห็นเป็นชุดไหนอย่างไรก็ลองดูแล้วกันนะครับ หรืออาจจะเป็นอ่ะนะแล้วแต่มุมมองนะครับ ตรงนี้แล้วแต่มุมมองว่าใครจะมองเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ สวัสดีครับ